ที่นี่คือบ้านนาคูหาอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ มีพระธาตุอินแขวนเป็นสถานปฏิบัติธรรมอยู่ด้านบน ขับรถเข้ามาก็สังเกตเห็นพระธาตุอินแขวนอยู่บนยอดเขาแล้วครับ ก่อนจะถึงหมู่บ้าน แวะไหว้พระชมวิว สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เลยครับที่นี่ วิวสวยจริงๆ เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ พระธาตุอินแขวนบ้านนาคูหา สวัสดีครับทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกัน ที่นี่บ้านนาคูหาครับ เดี๋ยวจะแวะขึ้นไปดูพระธาตุอินแขวน ตรงด้านขวามือนี่ครับ ทางขึ้นอาจจะชันนิดนึง ไปกันเลยครับ อีกจุดแลนด์มาร์คที่ครับพระธาตุอินแขวนเมืองแพร่ครับ โอ้พระอินแขวนอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปครับ เรารถเลี้ยวลัดเลาะจากซอกเขามาทางนู้นนะฮะ มาเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้ครับผมอยู่ท่ามกลางภูเขานี่ห่างจากตัวเมือง10 กว่ากิโลเองนะมันไม่ได้ไกล ตรงนี้ทางขึ้นมาจากข้างล่างครับนี่ฮะเดี๋ยวไปที่พระธาตุอินแขวนไปขึ้นข้างบนตรงนี้เนี่ยชันพอสมควรเขากำลังขึ้นมากัน เห็นไหมครับธาตุอินแขวนอยู่ข้างบนครับกราบหลวงพ่อก่อนครับในวิหารน้อยตัวนี้ก็เป็นพระเจ้าหยกทิพย์ครับ พระเจ้าหยกทิพย์ผมจะขึ้นไปครับพระธาตุอินแขวนครับ ทางก็นิดเดียว ที่นี่ก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมครับเชิญพระเกียรติร.9จังหวัดแพร่ครับค่อยๆเดินครับไม่ต้องรีบทางวัดเขาจัดสถานที่สะอาดสะอ้านสวยงามจุดชมวิวตรงนั้นก็มีครับก้อนหินตรงนู้นแต่ผมไม่ไปครับ ด้านบนก็มี พิพิธภัณฑ์ครับ พระธาตุชเวดากอง จุดชมวิว นี่ฮะ อลังการครับผมจอดรถข้างล่างนะครับ ที่เห็น ด้านบนก็เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ อันนี้ระฆังระเบิดฮะขวามือ จุดสูงสุดก็คือพระธาตุอินแขวนฮะ ขึ้นไปอีกครับ นี่ครับ เกือบแล้วครับ เกือบละ ความศรัทธามีครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกครับตรงนู้นครับ พักเหนื่อยตรงนี้ก็ไปดูรอยพระพุทธบาทครับมหัศจรรย์ครับ รอยพุทธบาทนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ ใครมาก็อยากให้เจอครับตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ผมจะพาไปดู แปลกที่สุดครับ สังเกตไหมครับ เป็นรอยเท้าครับ นี่ฮะ รอยเท้าใหญ่เลย เท้า ส้นเท้ามาถึงนี่เลยนี่ฮะ รอยใหญ่มาก นี่ฮะ แปลกประหลาดมากครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับตรงนี้ ชมวิวจุดนี้ก็สวยครับ ถึงแล้วครับพระธาตุอินแขวน ข้างบนนี้ฮะเดี๋ยวผมไปกราบพระธาตุอินแขวนก่อน พาขึ้นไปครับ อีกนิดเดียวครับเพื่อนๆ ถึงแล้วครับ สาธุ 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 วิวจุดสูงสุดของพระธาตุอินแขวนครับตรงนี้ จะมองเห็นถนนที่เราขึ้นมา ตรงจุดนั้นก็จะมองเห็นพระธาตุอินแขวนก่อนทางเข้าถึง บ้านนาคูหาครับ ถนนจะลดเลี้ยวตามภูเขามาอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทร นะลูกมันก็จะเต็มพื้นไปหมดฮะนกกันจอแจไปหมดนะ นี่มากินลูกไม้ ร่วงกันมาเพียบเลยนี่ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินลงข้างล่างนะครับกลับแล้วครับ ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเพื่อนๆบ๊ายบาย